อู้ได้แล้วได้แล้ว ตัวใหญ่ด้วยค่ะ นี่นี่นี่ วาซาบิ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับบ้านไร่ตุรกีอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ เราก็สวัสดีทุกคนจาก กลางทะเลนะคะ ก็ไม่กลางสักเท่าไหร่นะคะ เราก็มา อยู่ที่ นี่นะคะ ใกล้ๆเกาะนะคะบาบ้าพามาตกหมึกนะคะ คือว่าเมื่อวานนะคะบาบ้าตกหมึกแล้วแบบเฟิร์นบอกว่าอยากตกบ้างนะคะ ก็ เบื่ออยู่บ้านไม่อยากอยู่บ้าน เพราะว่าเดี๋ยวเสาร์อาทิตย์ก็ต้องอยู่บ้านแล้วนะคะ วันนี้บาบ้าก็จัดเลยมาตกหมึกกันนะคะหมึกกินหมึกสดๆกลางทะเลกันค่ะ แต่ว่าวันนี้ไม่รู้ว่าจะตกได้หรือเปล่า เดี๋ยวให้บาบ้าลองตกก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าวันนี้เราจะตกได้กันกี่ตัวค่ะ อุ้ยทุกคนคะ บาบ้าจับได้แล้ว อู้ตัวเบลอเลยอู้ทุกคนค่ะ ตื่นเต้นมาแล้วนี่ไงนี่ไงอ่ะ
Kepçe.
เฮ้ย สู้ โอเค
Careful, careful.
อ่ะเดี๋ยวมันพ่นหมึกนะคะ
Gonna ink.
โอ้ยตัวเบลอเลยทุกคนตื่นเต้นมาก เราได้กินซาชิมิแล้ว
Bak dikkat et.
You put some more water. ดูค่ะทุกคน โอ้ยตัวเบลอเลย ดู น่าจะตัวครึ่งโลได้อะค่ะ หมึกหอมค่ะหมึกหอมตุรกี โอ้ สวยมาก สวยไม่กล้ากินเลยตัวใสปิ้งเลยค่ะ เดี๋ยวเราตกต่อนะคะ นี่นะคะก็ หวังว่าเราจะได้อีกสักตัวสองตัวนะคะแค่นี้ก็พอแล้วค่ะ เมื่อกี้เฟิร์นตกได้แล้วนะคะทุกคนแต่ว่า มันหลุดนะคะ ได้ตัวเล็กนะคะได้ตัวแบบหมึกกล้วยตัวเท่านี้ค่ะตัวเท่าคืบหนึ่งแต่ว่าหลุด แล้วบาบ้าก็จับได้ตัวเดิมค่ะแล้วก็หลุดอีกรอบหนึ่งแล้วก็จับได้ตัวใหญ่อีกตัวนึงตัวเบ้อเร่อเลยนะคะแล้วก็หลุดอีกนะคะน้ำทะเลมันใสมากแค่เห็นน้ำทะเลก็ฟินแล้วค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราจะอยู่ตรงนี้แล้วก็ ตกกันอีกสักพักนะคะ ถ้าไม่ได้เดี๋ยวเราก็กลับบ้านค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเกือบจะ4 โมงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราตกกันอีกสักพักนึงก็กลับแล้วค่ะบาบ้าตก <laughs> บาบ้าตกไปก่อนเรากินชา แล้วขนมค่ะ หนูตรงนี้ไม่เคยมานะคะ เคยไปแต่แบบกลางทะเล ตรงนี้เรามาเลาะ ตามเกาะนะคะ เพราะว่าปลาหมึกมันจะอยู่ตามโขดหิน
Ah,
อู้อู้อู้ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
oh, big, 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 big. Bakın, look, look, look.
อุ้ยอุ้ยอุ้ยโอ้นี่ slowly slow
Look.
ทุกคนค่ะได้แล้วค่ะ อีกตัวนึงตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ
Wow.
นี่
Sen be careful.
โอ้ย ตัวเบ้อเร่อเลย <laughs> ส่งตัว1 กิโลพอดีเลยค่ะทุกคนน่าจะใช่ สุดยอดมากๆว้ายตัวเบ้อเร่อเลย ทุกค น
Not much to one leg ya.
เอ้ยโอเค
Wow.
ตัวที่3ค่ะทุกคนอุ้ยเกือบไม่ได้แล้ว
Vay. Ha? Go.
<laughs> อุ้ยกลัวมันปล่อยอ่ะ ติดแล้วค่ะทุกคน เหมือนจะตัวใหญ่เลยอ่ะ มันดูดแบบวุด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 อย่างเงี้ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ตัวใหญ่ตัว
Yavaş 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 yavaş.
ใหญ่
Çok yavaş. Çünkü şeyinden yakalamış. Getir getir, çok yavaş yavaş.
อุ้ย
Ah.
อุ้ยอุ้ยตกใจดูว่าจะ
Baksana.
อุ้ยทุกคนคะจับได้แล้วเพื่อนจับได้1ตัว <laughs> ดีใจมากเลย
Ay. At the end.
At the end I catch one ดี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 
What?
ตัวใหญ่ด้วยค่ะ นี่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 
Oh.
น่าจะสัก4 ขีด
Nearly 2 kilo.
โอ้ยไม่ว่า
Very much big.
นี่โอเค
Have four.
เราได้ทั้งหมด4ตัวนะคะทุกคนค่ะทุกคนเฟิร์นมาบอกอะไรอย่างหนึ่ง หมึก2ตัวที่เราตกได้เมื่อกี้นะคะบาบ้าเอาใส่ตะกร้าแล้วย้ายที่นะคะบาบ้าลืมเอาขึ้นมาจากน้ำนะคะแล้วก็มันตะกร้าหลุดไปตอนที่ เรากำลังเล่นเรือนะคะ หลุดไปทั้งตะกร้าทั้งหมึกเลยค่ะ2ตัวที่เฟิร์นตกได้เมื่อกี้นะคะไปหมดเลยค่ะ <laughs> งอนว่ามากเลยอ่ะลืมได้ไงแกลืมเอาขึ้นนะคะ ตอนนี้กำลังแก้กรรมอยู่ <laughs> เพราะว่ากำลังตกหมึกแก้กรรมอยู่นะคะก็ เดี๋ยวให้แกตกไปได้ไม่ได้เราก็ยังมี2ตัวนะคะแต่ว่าค่ะทุกคนตอนนี้นะคะแล้วก็ มาหยุดอยู่ตรงที่ไหนไม่รู้นะคะแต่ว่าเฟิร์นก็จะมาเริ่มทำซาชิมินะคะส่วนบาบ้านะคะก็จะ นี่นะคะพระอาทิตย์ตกดินนะคะเรา ไม่ยอมแพ้ <laughs> ถึงเราจะเสียไป2ตัวนะคะเราก็จะพยายาม จนพระอาทิตย์ตกดินนะคะจริงๆถ้าเราไม่เสีย2ตัวนั้นเราก็จะได้กลับบ้านแล้วนะคะ <laughs> นี่นะคะก็เดี๋ยวเฟิร์นมาเริ่มทำซาชิมิกันเลยค่ะตอนนี้นะคะก็เราตัวเขายังใสนะคะแต่เขาตายแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะหนวดเขายังแบบ ยังใสอยู่นะคะ แต่เขาตายแล้วนะคะ มาค่ะทุกคนทานด้วยกันค่ะ นี่ ซาชิมิแบบกลางทะเลเลยนะคะ ลืมเอาหัวไชเท้ามา <laughs> เอ้ย
Nice or what?
ได้กินแต่วาซาบิโอบ้าใส่ไม่เพียบ อร่อยมากหวาน ใส่
But the corn,
หวานมาก
not spicy enough wasabi for me. I need a
ตัวช่วย <laughs> ตัวช่วย
my chili.
<laughs> ไม่เผ็ดไม่อร่อย ไหนลองหนวด เป็นไง สวีทอ่ะเนี่ย
Sweet.
ชอบผัดเลย วาซาบิ
For fresh.
วิง รสมาก วาซาบิแบบจี๊ดขึ้นสมอง
Bu.
เดี๋ยวเราต้องไปรับเด็กๆจากบ้านย่านะคะ เราฝาก เด็กไว้ที่บ้านย่า
Video can take.
เดี๋ยวเราก็แล่งเรือไปด้วยกินไปด้วยนะคะ เห็นกล้องสว่างอย่างนี้มืดมากเลยค่ะทุกคน มันมืดมากๆเลย กรุบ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 เดี๋ยวเรากลับไปเจอกันที่บ้านแล้วค่ะทุกคน
I.
เอาดิเกีย
ค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่บ้านนะคะแล้วก็กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้ว วันนี้เฟิร์นไม่ได้ทำอะไรเป็นพิเศษนะคะ เรากินข้าวที่เหลือจากเมื่อวานนะคะ ทีนี้ เด็กๆนะคะก็เบื่อๆนะคะ เราก็จะหากิจกรรม
อยากเอาเอง อยากเขียน
ทำกันนะคะ เดี๋ยวเฟิร์นจะพูดคำเป็นภาษาไทยนะคะ แล้วก็จะให้เด็กๆวาดรูปออกมาว่า ที่เฟิร์นพูดเนี่ยเข้าใจหรือเปล่าวาดเป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ คำที่หนึ่ง
เสียไหนอะ
แมทเอาสีนี้แมทเอาสีนี้โอเคพี่โอคันเลือกหนึ่งสี
มันทำแบบไหนอะแบบนี้เหรอ
แมทจับมือขวาสิลูก แมทจับมือขวา จับมือนี้ จับมือนี้ คำที่หนึ่งมามีจะเอาคำว่าแอปเปิล วาดแอปเปิลก่อน
อย่างนี้เหรอ
ไม่บอกวาดเร็วแอปเปิล แอปเปิลเร็ว
ไม่ให้ดู
<laughs> แอปเปิลทำไงลูกแอปเปิลทำไงลูกแมทเอาสีแมทเอาเลือกสีเอา แมทเอาสีแอปเปิลสีอะไร
สีแดง
เลือกเอาเลย
อันนี้ไม่ใช่ red อันนี้เป็น red
ไม่ได้ไม่เอา แมทอยากทำแมทแอปเปิล
อันนั้นตัวอะไรอะลูก
ตัวแมท
เม็ดเหรอ เม็ดที่ติดคอที่แมทใช่ไหม
ไม่ใช่อันนี้แมท
เม็ดแอปเปิลเหรอ
อือฮึ
โอเค <laughs> ค่ะทุกคนอันนี้นะคะ น้องวาดแอปเปิลนะคะ อันนี้คืออะไรลูก
แอปเปิล
แอปเปิลอะไรสีเขียวๆนี่คืออะไร
ยีบราวกับสีเขียว
สีเขียวคืออะไร ใบมันเหรอ ใบมันใช่ไหม
อือฮึ
เหมือน pear
อ่ะเร็วๆดิ เร็วๆดิ ระบายให้เสร็จดิ เอาเร็วๆสิเลย เสร็จหรือยังคะ
เสร็จแล้วครับ
ไหนขอดูของพี่โอคันหน่อย โอ้ ของพี่โอคันสวยมาก เก่งมาก
ดูแมท
โอ้ยของน้องทำไมไม่เป็นกลมๆมาลูก โอเค ของน้องสวยมาก มีเม็ดด้วย โอเค ต่อไป ใครวาดหน้าหมามีได้เหมือนที่สุดชนะ
Mert sen yapabildin mi böyle? Bak. Bak.
อยากก็ชิม
Bak.
อุ้ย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 มาว่าทำอะไรอะลูก ใครวาดหน้าหมามีสวย
แม่อยากว่า
แมทวาดหน้าหมามีเร็ว
Hemen çiziverem oğlum. Ananın resmini.
บาบาเอาเวียนะ
Bak.
อะไรอ่ะ
ครับ
Before I was an artist.
อยาก
You know about drawing picture. Aslanlarım benim. My boys, I hope you become like same as your daddy. Like an artist boy. Bak, look, I gonna.
Biz zaten artistiz.
Don't smile. Little bit serious.
อยากดูมือหมามี
เอาเขาให้วาดหน้าทำไมดู
อยากดู
หน้านี่หน้าวาดหน้าหมอมีหน้า
ดิ
เร็ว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 เขาจะวาดเสร็จกันแล้วเร็วเร็ววาดหน้าหมามีเร็ว
Turn this way a little bit. Huh? <laughs> Don't break my concentrate. Okay, don't smile. Don't make me laugh.
โอเค
ทำตาม
ทำตา
Şöyle I make your hair like a little bit, like a, make like this, look your hair. <laughs> Finish already. See, I told you. Yeah. Your portraits.
Göreceğiz abi.
Only 2 minutes. Hadi Mert, sıra sende. Oğlum saçlarını öyle yapma. Şöyle şöyle bak, dalgalı dalgalı yap.
เสร็จแล้ว
น้องโชว์ก่อนนะคะ อันนี้คือของน้องนะคะ ดูจมูกดิ
Biz de bakalım.
ดูอันนี้น้องวาดหน้าเฟิร์น <laughs> มีคิ้วเลย
Bakayım bir. Oğlum nasıl yaptın bunu?
ไหนดูของพี่โอคานะของ
It's like a şey olmuş.
ให้แบบนี้
Scary woman.
ไม่ดูไหม
You never learn from your dad.
อันนี้ของพี่โอคานะคะ
ปู
สุดท้ายของบ๊อบบ้าของบ๊อบบ้า
Artist baba. You sure? You want to see?
Yeah, open เลย
But don't too much cry because you keep it this one for you <laughs> forever. Okay. 1, 2, 3. Ne oldu? Why you laugh? Why you laugh?
This is worse than that.
<laughs> Not mad me. <laughs> You not respect, you know. This artist, he draw picture for you, your I'm not gonna do it.
อันนี้ใช่หมามีไหม
ไม่ใช่
อันนี้ใคร อันนี้ใครลูก
โอคัน
<laughs> Okan, senin saçlı halin. <laughs> Sen saçları uzadın mı aynen buna benziyorsun.
En güzel olarak.
อะไรนะลูก
อันนี้มาเมีย
อันนี้มามีเหรอ อันนี้เหมือนมามีเหรอ
ยกก่อนอยากทำพอวันนี้
Honey,
ดู
but everyone have a different imagination.
Ha, imagination benim gibi de.
Okay.
ทำผมวะ ทำผมแบบในรูปใช่ไหมที่แม่ถ้าแมทวาดใช่ไหม
แบบนี้ ก็แบบนี้
เออ
อยู่ไหน
นี่ไงลูก นี่อยู่นี่ นี่อันนี้ อันข้างล่างนี่
อยากทำแบบนี้ อยากทำแบบนี้
ทำผมแบบในรูปสิ <laughs>
O mandalina mi oğlum?
Bu ne ya?
Hı?
Bayağı
โอเคยัง
ยังไม่โอเค
Oo.
Hadi bye bye diyelim de ama.
โอเค เหมือนแล้วเนาะ เหมือนแล้วเนาะลูกเนาะ
ครับทุกคน ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ก็ให้กดไลค์
ไลค์
ทุกคน
เป็น
If anyone want to draw portraits, contact with me. <laughs> It's your drawing artist. You can see this. They laugh. Don't look at them. <laughs> Okay.
อย่าลืมกด
ไปกันมา
ค่ะ
Subscribe.
แล้วก็กด
กระดิ่ง
แล้วก็กด
กระดิ่งแจ้งเตือน
เพื่อไม่ให้พลาดคลิปหน้าของ
บ้านไร่ตุรกี
สำหรับวันนี้พวกเราลาไปก่อนค่ะ
สวัส
สวั สด
คร
ดี
ี
ับ
ค่ะ
ค่ะ บ๊ายบาย